ก็ปกตินะครับ ปกติเวลา ไป กลับจากงานหรืออะไรก็ตามแต่ผมก็ ก็ไปส่งน้องขึ้นรถตู้ปกติ เช้ามืดแหละครับ ก็อาจจะเป็นทำงานเช้าเหมือนกันมั้ง <laughs> ไม่ได้ปิดบังอะไรแล้วก็เราก็มีอะไรเราก็เปิดเผยทุกอย่างอยู่แล้ว
ไม่ว่าเมื่อไรวันเวลาก็ยังคงหมุนไปไม่ว่าเมื่อไรทุกๆอย่างก็ต้องเปลี่ยนผันไปเพราะชีวิต ก็เปลี่ยนแปลงทุกวัน แต่ใจของฉันจะมั่นคงและคงเดิมอย่างนั้นอ้อมกอดของฉันจะประคองเธอในทุกๆวันและตัวฉัน จะไม่ยอมเปลี่ยนไป และตอนนี้ ที่เธอต้องทุกข์ใจ มันไม่ต่างอะไร กับความรู้สึกของฉัน จะดูแลเธอคนเดียวตลอดไป จะคอยเคียงข้างไม่ว่าเธออยู่ที่ใด จะอยู่เป็นคนสุดท้ายและจะไม่ไปไหนให้เธอจงเชื่อใจ คนอย่างฉัน จะรักเธอคนเดียวขอสัญญา เพราะการเวลาไม่อาจจะเปลี่ยนใจฉัน เธอไม่ต้องกลัว เราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน
จะไปห้ามคนเหล่านั้นคิดยังไงล่ะครับ ยังไงผมก็อยู่บนพื้นฐานของความดีความถูกต้องทุกอย่าง
อาจมีบางคนที่เข้ามาแล้วต้องร้างลาไกลบางคนเพียงพบแล้วเวลาก็ได้พรากจากกันแต่ว่าฉัน ไม่ใช่หนึ่งในนั้น และตอนนี้ ที่เธอต้องทุกข์ใจ มันไม่ต่างอะไร กับความรู้สึกของฉัน จะดูแลเธอคนเดียวตลอดไป จะคอยเคียงข้างไม่ว่าเธออยู่ที่ใด
ซื้อของ ในเขาอยู่ในซอยบ้านผมบ้านคิมอ่ะในซอยบ้านผมเวลาผมไปซื้อไก่ย่างบางทีผมก็เห็นหมากยืนอยู่ตรงร้านไก่ย่าง
จะอยู่เป็นคนสุดท้ายและจะ
อ๋อเหรอ
เขาคงจะมาซื้อไก่
ไม่ไป
ก็
ย่างไปให้
ไหนให้เธอ
แฟนกันหรือเปล่าวะ
เออ
จงเชื่อใจ
มีมันมีเจอจริงๆ
มัน เหรอ
จริงๆแล้วทำตัวดีด้วยเพราะว่าคิมเบอร์รี่กำลังจะคู่กับเจมส์จิหรือเปล่า
เฮ้ย เออ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม เออ ใช่ เปิดกล้องมาแล้วนี่ ใช่ครับผมวันแรกเราก็ฝากนายดูแลด้วยละกันครับ ครับ
ต้องขออนุญาตทำไมต้องเข้าคู่กันบ่อย
เดี๋ยวต้องขออนุญาตครับผมขออนุญาตด้วยนะครับพี่หมากครับเดี๋ยวต้องเข้าคู่กับพี่คิมเบอร์รี่ครับผม
เอ้ยครับผมครับ ทำตามหน้าที่ครับโอเค
เราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน
ใจไหมครับพอเวลาคนมาจับผิดว่าเฮ้ยเราแค่ไปอาจจะแค่ไปส่งกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะเราก็ไม่ได้ปิดบังอะไรแล้วก็เราก็มีอะไรเราก็เปิดเผยทุกอย่างอยู่แล้ว
ปกติหมากไปส่งเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
ก็ถ้ามีโอกาสผมก็ประจำนะ
คนก็มาว่าอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
จะไปห้ามคนเหล่านั้นคิดยังไงล่ะครับก็คิดได้ทั้งนั้นอ่ะคิดไปเถอะ